มะเร็งกระเพาะอาหาร รู้เร็วรักษาได้ รู้หรือไม่อาการปวดท้องเรื้อรังอาจไม่ใช่แค่โรคกระเพาะ มะเร็งกระเพาะอาหารเป็นภัยเงียบที่คุกคามชีวิตเราได้หากไม่ใส่ใจสังเกตอาการ มะเร็งกระเพาะอาหารมักไม่มีอาการในระยะแรกทำให้หลายคนละเลย แต่เมื่ออาการปรากฏนั่นอาจหมายถึงมะเร็งได้ลุกลามไปมากแล้ว อาการที่บ่งบอกถึงความเสี่ยงได้แก่ปวดท้องเรื้อรัง เบื่ออาหาร น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ อาเจียนเป็นเลือดหรือถ่ายอุจจาระดำ หากมีอาการเหล่านี้ควรรีบปรึกษาแพทย์ เพื่อตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดอย่าปล่อยทิ้งไว้ เพราะการตรวจพบเร็วเพิ่มโอกาสในการรักษาให้หายขาด การป้องกันมะเร็งกระเพาะอาหารทำได้โดยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ลดอาหารแปรรูป งดสูบบุหรี่ และลดการดื่มแอลกอฮอล์ การตรวจสุขภาพเป็นประจำโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป หรือมีประวัติคนในครอบครัว เป็นมะเร็งกระเพาะอาหารเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง มะเร็งกระเพาะอาหารไม่ใช่จุดจบ ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัย และกำลังใจจากคนรอบข้างเราสามารถต่อสู้กับโรคร้ายนี้ได้ อย่าท้อแท้เข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง และดูแลสุขภาพกายใจให้แข็งแรงเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หากคุณมีอาการที่น่าสงสัย หรือมีความเสี่ยงควรรีบปรึกษาแพทย์ เพื่อตรวจวินิจฉัยทันที แชร์วิดีโอนี้ให้คนที่คุณรัก เพื่อให้พวกเขารู้เท่าทัน และป้องกันมะเร็งกระเพาะอาหารไปด้วยกัน